โอ้ยมื้อนี้ก็ได้ยินว่า รายการเทปกันซากซอดว่าสิมาหาก็บ่เห็นจักเทื่อท่าโดนแล้วจะว่าอยู่ไสน้อ ยายแย่ก็นั่งเล่นท่าอยู่นี่ก็บ่มาเลยปานใดน้อสิมาน้อ
ไปเนาะ โอ้ย
โอ้ยมาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยยายถ่าตั้งว่าบักโดนะหวัดดีล่ะหวัดดี
โอ้ยสวัสดีครับยาย พอดีว่าหลงทางอยู่หุ่นพ่อเล็กหน่อย
หลงทางโอ้ยไปเข้าทางไหนน้อมาที่นี่ยายก็ถ่าอยู่ตั้งบักโดนของตามาบ่
พุ่นไปหลงเขาซอย76คนน่ะเด็กมาพ่อเด็กหน่อยเพิ่นบอกว่ามาซอย72นี่เพิ่นน่ะ
เออแม่นแม่นแม่นยายถ่าตั้งโดนแล้ว
ไป
มาแล้วก็ดีคือกันละยายสิพาไปขอบักหมี่เพิ่น
ไปลองเบิ่ง
เออไปก็ไปเนาะ
อ่ะครับ
เออเอาไป
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องรายการเซฟกระทะซอดอย่างเป็นทางการนะครับมื้อนี้เฮาครับได้มาอยู่ บ้านส่องเหนือของเฮานะครับเหมือนเดิมครับบ้านส่องเหนือนะครับแต่มื้อนี้อยู่ซอย72ครับจะพาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับยายแงะเพิ่นย่างไปก่อนแล้วนะครับสิพาไปเบิ่ง บักมี่เพิ่นว่าสิพาเฮ็ดรายการเซฟกระทะซอดในเมนูซุปบักมี่สิเป็นจังไดตามไปเลยครับ
โอ้ยจะมางามแต่ละบัก
ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ก็คือบักมี่หรือว่าขนุนบ้านเฮานะครับที่เฮาจะเอามาเฮ็ดเมนูเด็ดในมื้อนี้ครับครับยายแงะครับ
ค่ะ
บักมี่นี่ เฮาสิเอาไปเฮ็ดจังไดครับในมื้อนี้
โอ้บัดนี้เป็นเมนูอันอาหารคือซุปบักมี่เนาะกินข้าวแลงเฮา
ครับ
ขั้นตอนเฮาก็มาเอาบักมี่อยู่ต้นมันไป เออ
บักมี่ที่สิสามารถนำไปซุปได้นี่มันต้องเป็นบักมี่อีหยังครับ
มันเป็นบักมี่ฝ่ายเฮาจังสิซุปได้
ครับ
บักมี่หนังเฮาซุปบ่ได้เพราะว่าบักมี่หนังมันซุปบ่แซ่บ มันก็คือบักมี่ฝ่ายนี่จังสิซุปแซ่บต้มก็สุกง่าย
ครับ
เออ สำหรับที่เอาไปเฮ็ดก็คือเอาบักมี่เฉพาะที่ว่าบ่ต้องแก่หลายเอาพอที่ว่ามันไปต้มแล้วก็ ซุปได้ง่ายแต่บักมี่แก่ก็ไปซุปแล้วมันก็บ่แซ่บมันแก่ไป
อย่างที่เขาเห็นอยู่นี่แหละครับว่าตอนนี้หน่วยใดเนี่ยที่มันสามารถนำไปซุปได้หน่วยใดเนี่ยที่มัน้เฮ็ดบ่ได้ครับ
โอ ที่เบิ่งอยู่นี่เนาะ
ครับ
ก็คือหน่วยนี้ล่ะเนี่ยหน่วยนี้พอต้มดีๆเลยเนี่ย งามๆเนี่ยหน่วยนี้ล่ะ
ครับ
พร้อมที่จะไปต้มแล้วก็เปื่อยง่าย แล้วก็ซุปง่าย
ครับ ครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นบักมี่นะครับหน่วยนี้ครับเอาสีน้ำไปเฮ็ด คือ ซุปบักมี่
แม่น
แมนครับเป็นซุปบักมี่นะครับ
ซุปบักมี่อีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
ยายครับผมถามเนี่ย อันนี้บ้านยายเอิ้นอีหยัง
อันนี้เขาเอิ้นหำบักมี่
หุย
บ่เป็นหำคนเด้หำบักมี่ล่ะ
บ่เว้าคือกันเนาะ
เออ
หำบักมี่ครับ
หำบักมี่
มันต่างกันนะครับหำบักมี่ครับหำแนวอื่นครับ <laughs> อ้าวลงมือครับมา
<laughs> เออ
ตัดครับ
อ่ะ เออเอาอันนี้ได้แล้วบัดนี้ พร้อมที่จะไปเฮ็ดอาหารมื้อแลงได้แล้วซุปบักมี่เฮามื้อนี้ ไปล่ะนี่ได้แล้ว
ไปเอาพ่อแม่พี่น้อง ครับไป อันบักมี่ฝ่ายสิ
บักมี่ฝ่าย
ครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เราได้วัตถุดิบมาครับผมเป็นเอียงก็ครับนี่
บักมี่
บักมี่นะครับ
บักมี่
<laughs> ยายแงะเพิ่นบอกว่าบักมี่เพิ่นว่าบักมี่ที่สามารถทำหรือว่าสามารถซุปนี่ได้เป็นบักมี่ บักมี่หนังหรือบักมี่ไฟครับ
บักมี่ฝ่าย
เป็นบักมี่ฝ่ายนะครับ ที่สามารถซุปได้นะครับพอเขาได้มาแล้วเขาสิเฮ็ดหยังไงครับคุณยาย
โอ้ขั้นตอนอันเฮาได้มาจากต้นมันแล้วเนาะ
ครับ
เฮาก็เอามาก็มาปาดออก ปาดออกเดี๋ยวเด้อยายสิปาดให้เบิ่งเด้อ
เอาก้มลงก้มลง
ก้มลงก้มลงซอยกันนี่หยังก็ต้องซอยกันจักหน่อย
แม่นบ่ครับ
แม่น พอปาดแล้ว
ครับ
เฮาก็จะเอา ที่มันปาดแล้วเนี่ยเอาไปต้ม ต้มแล้วขั้นตอนเฮาก็พอต้มสุกแล้วมันเปื่อยดีเฮาก็สิพร้อมที่จะมาปรุงในอาหาร
เอ้า
ก็คือเป็นอาหารซุปบักมี่
ครับเฮาสิปาดเป็นจังได๋เนาะว่าตอนนี้เอา
ปาดก็ปาดเป็นฝาน
ปาดเป็นฝาน
เป็นฝาน
โอเค
เออ จัดไป เอา มาที่นี่พอฝานแล้วปั๊บอีหลาเอากระตามาใส่ไปต้มเด้อลูกเด้อพร้อมที่จะเฮ็ดอาหารแล้ว
แล่นแล่นแล่น
ต้มเปื่อยแล้วสุกแล้วก็สิได้มาซุป
วิ่ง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 
หลังจากนี้ครับพี่น้อง ระหว่างที่น้องเพิ่นเอาบักมี่ไปต้มมันนะครับ พี่น้องสิสังเกตเห็นนะครับ สถานที่คุ้นๆนะครับว่าจะเป็นแปลงผัก ผักซี่อ้อผักซี่ขิวผักซี่ฝรั่ง
เออผักชีลาว
ผักอีตูผักหยังต่างๆนี่ครับ
แม่น
พี่น้องอาจจะคุ้นหูคุ้นตาครับ
ผักกาดก็มี
เพราะว่ามันเป็นสถานที่เดียวกันกับเทปที่แล้วที่เขาเฮ็ดนะครับ เป็นป่นกุ้งว่าซั่นเฮาก็ใส่สถานที่นี่นะครับ เป็นพื้นที่ในการหากุ้งหาปูหาปลามาเฮ็ดกินครับ เป็นคุ้นๆอย่างเงี้ยครับ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดซุปบักหมี่มันมีหยังแหน่ครับเป็นวัตถุดิบ้ครับ
จ้า โอ ซุปบักมี่ติ
ครับ
อุปกรณ์ในการซุปบักมี่
ครับ
มันก็มี เออ บักมี่ที่ต้มสุกแล้ว
ครับ
แล้วก็มีพริกป่น แล้วก็มีปลาทูใส่น้ำเดิมจังสิแซ่บ
ปลาทู
เออปลาทูที่เฮาต้มแล้วมาแกะเอาแต่เนื้อ
โอ้ ครับ
แต่มาโขลกใส่กันมันจังสิแซ่บ แล้วก็มีหัวหอยใส่น้ำ
เฮ้ยหัวหอย
เออ หัวหอยที่เฮาต้มแล้วเฮาก็มาแกะเอาแต่หน่วยมัน้
โอ
มาใส่
ครับ
เอาแต่เนื้อมันใส่
เป็นตาแซ่บครับท่านผู้ชม
แล้วก็มีอุปกรณ์การใส่ก็คือน้ำปลาแดกที่เฮาต้มแล้วภาษาไทยเฮาก็เอิ้นน้ำปลาร้า
ปลาร้าปลาร้า
ภาษาบ้านเฮาปลาแดก
ปลาแดก
แม่น
ปลาร้านี่เมื่อยบ่ครับ
เมื่อยอยู่ปลาร้ามันก็ต้องเมื่อยเนาะ
ปลาร้า
เออ นั่นแล้วที่นี่ผักที่เฮาจะใส่
ครับผม ครับผม
เออ อันนี้คือสะระแหน่บ้านเฮาที่ปลูกนำนี่ล่ะสวนผักเฮานี่เอามาใส่พร้อมที่จะกินได้
ผักสะแงะ
ผักสะระแหน
ผักสาระแหน่
่
สะระแหน่
เออสะระแหน่
บ้านผมเอิ้นผักสะแงะครับ
สะแงะ ว่าจังซั่นบ้านยายเอิ้นสะระแหน่
สะระแหน่อันนี้ครับยายนี่
เออ อันนี้ผักสัง
ผักสัง
แม่น
ใส่เห็นเป็นหยังหนอผักสังนี่เนาะ
ผักสังใส่นี่หังแซ่บคักเด้อหอม มันเป็นผักพื้นบ้านเฮา โดยที่ว่าบ่มีสารพิษอิหยังจักอย่างพร้อมที่จะกินได้เลย แซ่บบ่
มันขมๆ
ดีนั่นล่ะมันจะตัดความขมความเค็มใส่กัน
พี่น้องครับ ผักนะครับบ่ว่าจะเป็นสะระแหน่เองหรือว่า ผักสังเองนะครับ ส่วนมากสิบ่ค่อยเห็น ชาวบ้านเฮานำมาใส่อาหารนะครับ แต่ว่าแถวนี้ครับเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์บ่ว่าจะเป็นผักสะแงะปลูกเพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีเพิ่นใส่แต่ขี้ควายขี้หมูที่เพิ่นเลี้ยงอยู่ในอันนี้ครับ
เออ ขี้หมูที่เลี้ยงก็เลี้ยงอยู่นี่ในสวนผักเฮานี่
แม่นครับ เฮ็ดให้มันอุดมสมบูรณ์แล้วก็เฮ็ดให้น่ากินนะครับ เด็ดมาจากสวนสามารถกินได้เลยครับ
แม่น เออ
ลองเบิ่ง
เอาบัดที่นี่จะสอนเด็กน้อยให้เฮ็ดอาหารคือซุปบักมี่เมนูซุปบักมี่เนาะ
พี่น้องครับ นี่ก็คือวัตถุดิบที่เฮานำไปต้มมาบางหันครับ ซึ่งเป็นบักมี่ฝ้ายเพิ่นว่าที่เฮาไปต้มซุป ต้มเพื่อจะ มาเฮ็ดซุปเพิ่นนาครับมาเฮ็ดซุปหรือ เฮ็ดซุปเนาะ
เฮ็ดซุปบ้านเฮาเอิ้นเฮ็ดซุปนั่นล่ะ
โอ้ย เฮ็ดซุปบักมี่เพิ่นว่าต้มให้มันละเอียดครับให้มันเป็นฝอยให้มันเป็นนี่เฮาสามารถ
แม่น
เอาออกมาได้สามารถกินได้ครับ
เออกินได้
ตัวนี้เป็นในมันครับฮะหลังจากนี้เฮาสิเฮ็ดจังไดต่อครับ
อ๋อหลังจากนี้พอต้มมาแล้วปั๊บเฮาก็สิมาซุป เป็นอาหารเนาะ เออขั้นแรกก็เอาบักมี่ลงไป
ครับ
เออเอาบักมี่ลงไปแล้วปลาแดกบ้านเฮา ก็แล้วเอาเกลือสักนิดนึง เกลือ
ครับท่านผู้ชมครับ
ใส่ลงไปเลยเอาหัวหอยที่เฮาต้มสุกแล้วนั่นล่ะแกะออก
มื้อนี้เป็นโอกาสดีครับที่ ยายแงะเพิ่นบอกว่าเด็กน้อยเฮานี่คุมื้อนี่สิเฮ็ดอาหารบ่เป็นครับเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยถือโอกาสใส่ช่วงเวลาอันดีๆนี่ครับสอนเด็กน้อยเฮ็ดซุ
ตำลงไปลูกตำลงไปเอาหอยใส่เหมือนนั่นล่ะ ต่อไปเอาน้ำปลาร้าลงหนึ่งช้อน
ปหน่อไม้เอ้ย
น้ำปลาร้าก็ต้มสุกแล้วปลาแดกบ้านเฮา
<laughs> ซุปบักมี่เพิ่นว่าครับสอนเฮ็ดซุปบักมี่สอนการ
ใส่หนึ่งช้อนพอแล้วเอาเกลือลงนิดนึง
ทำอาหารว่าทำอาหารพื้นบ้านเฮาซึ่งเด็กน้อยส่วนมากสิรู้จักแต่ข้าวผัดผัดกะเพราข้าวผัดผัดกะเพราข้าวผัดผัดกะเพรานะครับ
เกลือลง อาหารบ้านเฮาอย่าใส่หลายปานนั้นมันสิเค็มนี่ล่ะเออนิดนึง
มีแต่รู้จักส่ำนี้ครับ ก็เลยว่า มาเรียนรู้เรื่อง
เออ
ซุปบักมี่เฮาเบิ่งจัก
อันนี้น้ำปลาหนึ่งช้อน
บาทเพิ่นว่าครับ ไปเบิ่งครับ
นี่เออไม่เอาช้อนตัวลูก
ไม่ช้อนค่ะคุณลูก
เออ เอาเทลงหมด
เป็นตาแซ่บเนาะ
เป็นตาแซ่บอีหลีนี่ล่ะอาหารบ้านเฮา
แสบได้เห็นหนาผู้ตำแล้ว
หากินธรรมชาติที่พื้นบ้านเฮาพร้อมที่จะกินได้
อุ้ย
เขาคั่วไปจ้ะ
ยายครับ อันนี้ สร้างตัวนี่
แม่นติ
สร้าง
บ่แม่นบักงาบักงา
<laughs> เอากะสิสร้างตัวจังหวะมันมีงา
โอ้เออแม่นอยู่โอ้ยเจ้าจะไม่มีคารมคมคายดีเนาะเออเอาบักงา
เอ้า เออ
ลงค่ะลงค่ะ
ลงบัดนี้เอาบักงาลงใส
เอางาลง
่
แหน่
เออเอาใส่เบิดลูกเอาใส่เบิดเลยเทลงเบิด
เพื่อลงรถล่ะ เดี๋ยวว่า
แม่น
นั่นละน้องโอ้ยเฮ้ย
เทลงไปโขลกให้เข้ากันบาดที่นี่ นั่น ก็เป็นซุปได้แล้วที่นี่
น้ำปลาไม่เสีย
เอ๊ะคุณยายครับ
จ๋า
ผมสงสัยไหมคุณยายคุณหน้ายายเห็นว่าเห็นยายอยู่ไสเนาะ
โอ้ยยายเป็นหมอลำตัว
เป็นหมอลำ
เออ
มีหน้าล่ะผมเห็นอยู่ใน ละครเรื่องอันนั้นในหนังเรื่องอันนั้น
เออ ในหนังเรื่องฮักนะสารคาม
อิหยังกันนะ อ๋อฮักนะสารคาม
แม่นค่ะ
ครับ
เสร็จแล้ว
ใน เรื่องนี้เลยเป็นอิหยังเนาะครับ
โอ้ในเรื่องก็คือเป็นผู้สอนเต้น
เป็นผู้สอนเต้น
เป็นผู้สอนเต้นให้แดนเซอร์
ผู้สอนเต้นให้แดนเซอร์
เออ ยามคนป่วยมาอยู่โรงพยาบาลยายก็อยู่โรงพยาบาลเนาะจะเป็นหมอลำอยู่โรงพยาบาลนำมา ผู้ป่วยเพิ่นนั่น ยามเพิ่น อารมณ์ บ่ดีหรือว่า
ครับ
บ่มีพี่มีน้องมาเยี่ยมก็เหงาสิยายก็ไปสอนรำสอนเต้นให้เพิ่น
ไปสอนลำสอนเต้นสอนลำจั่งซี้หรือว่าสอนลำแบบโอ
แม่น สอนรำจั่งซี้แหล้วรำแบบโอก็ได้
ลำแบบโอก็ได้เอาจักบาทนะครับ
เออ เอา โอ๊ยยายคือเสียงบ่ดีแท้เนี่ย
ยายจ๋าใส่สาระแหน่บ่
ใส่ลูกใส่เออสะระแหน่ก็ใส่นำ
เอาลง ใส่ลงไปก่อนว่า
เออใส่ลงไปเลย
ยาย โอให้ฟังหน่อยครับจักบาท
โอ้จักบาทติ
เออ
โอ้ยคือเป็นอันหวัดเสียงบ่ค่อยดีปานใดเด้อเอา
เอาลองฟังเบิ่งลองฟังเบิ่งครับเป็นครูพอได้เป็นบุญหูผมนะครับจักหน่อยหนึ่ง
จักหน่อยก็ดีเนาะ เออ อ๋อยละน้อ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ
คุณนะว่าอยากล่ำใจเด้
ละความหมอความคอความไปฮอดสนน้อง
ครับ ขนาดเสียงบ่ดีเด้ครับพี่น้อง
เออเสียงบ่ดีเป็นหวัดเด้มื้อนี้
ยังซ้ำนี่ คันเสียงคันบ่เป็นหวัดสิซ้ำใดเพิ่นว่า
แม่น
โอ้ยเป็นบุญหูผมคักๆได้มาฟังลำทางสารคามครับเพิ่นว่า
ตี
จังใดก็ฝากติดตามผลงานแหน่เพิ่นว่า
แม่นค่ะติดตามผลงานหมอลำเด้อ
เออ เพิ่นว่า
เออ
พ่อคุณแม่คุณยายได้อยู่ไสครับ
โอ้ได้ที่ชุมชนบ้านส่องเหนือเฮา
ชุมชนบ้านซ่องเหนือเฮาโอเคครับซุมื้อนี้ยังได้ไปสอนอยู่โรงพยาบาลไปสอนหยังอยู่บ่ครับ
แม่น ไปอยู่ก็ไปรำอยู่บ่เซาก็เดินสายอยู่บ่เซา
ครับ
ทางคุณหมอเพิ่นมี โครงการก็ไปเกี่ยวกับโรคเอดส์โรคไตอยู่บ่เซา
ครับโอ้ยถือว่าทำบุญทำอันนี้นำเนาะ
แม่นยายก็มีความสุขทางนี้
คุณแม่ ครับ คุณยาย น้องเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะแม่
ติ เอาซิมเบิ่งจักหน่อยแหน่แซ่บบ่แซ่บหั้นนี่
มาเบิ่ง
เอาตักออกมาอีหล่าตักออกมาจากจานเอ้ยจากโคก
ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นเมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับเทปพิเศษนะครับอย่างยังติดมือนะครับ <laughs> ซุปบักมี่เพิ่นว่าครับเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารอีสานเฮาว่าจะเป็นบักมี่โอ้มีหลายอย่างครับ
มีหลายอย่างเด้ของที่ใส่ไป
มีในนี้ครับ
เออมีทั้งหอย
มีบักหอยครับ
เออมีบักงา
มีบักง่า
แม่น
ครับ
แล้วก็มีปลาทูป่นใส่พร้อม
แล้วก็ ปลาทูครับโอ้นับว่ามีหลายอย่างครับ ร่วมโภชนาการอยู่ในนี้นะ
เออโภชนาการ
ครับเอาเฮามาลองซิมเบิ่งครับ ให้คุณยายลองซิมก่อน
เออยายสิชิมก่อนเนาะว่ามันแซ่บบ่หลานสาวมันเฮ็ด ธรรมดามันก็แซ่บแซ่บได้เฮ็ดทุกมื้อก็แซ่บจ้า
ธรรมดา ครับ เป็นยังไงครับ
โอ้ยแซ่บแซ่บ
ผมบ่เชื่อครับผมเป็นคนที่บ่เชื่อคนง่ายขนาด
เอาลองเบิ่งเด้อคันว่าบ่เชื่อเนาะ
บ่แซ่บธรรมดาค่ะแซ่บแซ่บ
เป็นจั่งใด
เพิ่นว่าธรรมดานี่แซ่บแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
สงสัยนี่บ่ธรรมดาครับพี่น้องแซ่บแซ่บครับ
ตี้โอ้ยยายดีใจ
<laughs> มึงจะนอนไล่ไหล
เอ้ย
<laughs> นะครับโอ้ยพี่น้องสำหรับ เทปนี้นะครับเป็นเทปพิเศษเท่ากับที่ขอปิดไปก่อนนะครับน้องเอกน้อยนะครับเฉลิมชัยจันตานะครับเทปหน้าอาจจะเป็นเอกระวีธีรพันธ์หรือว่าผู้ใดก็ตามสร้างนะครับที่เข้ามาสำหรับมื้อนี้ ถือโอกาสลาพี่น้องด้วยซุปบักมี่หอมๆแซ่บๆครับ